สวัสดีเจ้ากราบสวัสดี เอฟ ซี น้องจินดาจ๋อมตองทุกท่านนะเจ้า วันนี้นะเจ้าอยู่อ่ากลางเวียงเนาะนะเจ้าอยู่ที่ร้านเพื่อนโบราณนะเจ้าเปิ้นขายก๋วยเตี๋ยวเนอะอยู่หิมปิงข้างน้ำปิงนี่เลยนะเจ้าแล้วก็อีกร้านหนึ่งติดๆกันเลยนะเจ้าก็คือณัฐการอาหารปักษ์ใต้นะเจ้าก็เดี๋ยวน้องจินดาจะพาไปจิมกันว่า อร่อยเหาะอร่อยเหมาะก่อนลำมากใดนะเจ้าก็เดี๋ยวจะมาจิมฮือหอเด้อ อันนี้เป็นบรรยากาศนะเจ้าที่ข้างหิมปิงเลยนะแล้วก็เขาก็จะเป็นถ้าเป็นกำเมืองเขาก็จะเป็นแปเนาะนะเจ้าแปอยู่ใกล้ๆหิมน้ำหิมปิงก็จะได้บรรยากาศแบบว่ากินอาหารปักษ์ใต้นะเจ้าข้างบรรยากาศริมน้ำปิงนี่นะอย่างประมาณนั้นแหละถ้าเราไป ถ้าเราไปทะเลเราก็จะได้บรรยากาศของทะเล แต่อันนี้เราอยู่ที่เวียงเจียงใหม่ก็จะได้บรรยากาศของน้ำปิงนะเจ้าประมาณนี้เลยเนอะถ้าใครชอบบรรยากาศดีๆนะเจ้าเรียนเชิญได้เลยที่ณัฐการอาหารปักษ์ใต้นะเจ้าปะเอาไปแอบตังในกันพอเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะเจ้า ในร้านที่อยู่ในเฮือนแปเนาะเฮือนแปนะเฮือนแปนะเจ้าแต่บัดใส่ยัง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 อยู่ใส่นะแน่นทึงนะเจ้าแน่นทึงตั้งหลังก็เป็นบรรยากาศเจ้าของไว้ไหนหิมน้ำปิง ก็จะได้หันอ่า โรงแรมเนาะนะเจ้าถ้าเมื่อคืนก็จะมีไฟมุกหน้าเปียบๆเพื่อเราได้หันได้อันนี้อยู่แต่อันนี้มันยังมาตานข้ามเตือนะเจ้าแม้ว่าประมาณห้าหกโมงนะเจ้ายังมาตานมืดเตือบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยเจ้า อ่านะเจ้าถึงเวลามาจิมอาหารกันละนะเจ้าเดี๋ยวจะพามาจิมกันวันนี้นะเจ้าเปิ้นมี เพื่อจิมน้องจินดาสั่งมาจิมสองสามสี่อย่างเนาะนะเจ้า อันนี้เป็นทอดปลาทรายแดงนะเจ้านะเจ้าแล้วก็ อันนี้ ทอดหมูกระเทียมเนาะหมูกระเทียมทอดเนาะนะเจ้า อันนี้ต้มส้มปลากระบอกนะเจ้าแล้วก็อันนี้ทอดมันปลากายเนาะ ว่าของว่าอันนี้อันนี้ต้มส้มปลากระบอกนี่นะเจ้าตะกี้ เจ้าของเปิ้นว่า น้ำส้มนี่นะ ความส้มนี่นะ น้ำส้มตะโนดนะเจ้ามันส่งตรงจากจังหวัดสงขลาเลยนะเจ้าก็เลยจะมาจิ้มให้พอว่ารสชาติเป็นจะได้พ่องนะเจ้า จิ้มเลยกันแล้วกันเนาะมันจะส้ม ส้มอย่างไรจะส้ม มะนาวกะ จะส้มปล่อยกะ <laughs> จะส้มบะเมากะก็ว่าส้มจะได้นะเจ้า อืม อ้าวบอกบ่ถูก มันส้มแบบกลมกล่อมอ่ะ ส้มแบบกลมกล่อมนะเจ้า ส้ม จะว่าจะได้นี่ฮะ ส้มแบบกลมกล่อมอะอธิบายได้ว่ามาจิ้มคนเดียวละ <laughs> จิ้มไม่พอกัน อืม ปลากระบอกก็จะเป็นปลาที่เนื้อแน่นๆนะเจ้าลำเหมาะ แล้วก็ อันนี้ ขอใจมือเลยก่อนนะเจ้า ปลาทรายแดงนี่เนาะทอดปลาทรายแดงนี่เนาะ ต้องกินได้ใจมือเลยเด้อ นี่น้ำจิ้มเหรอ วัตถุดิบนะเจ้า ส่งตรงขึ้นมาจากใต้หมดเลย ณัฐการอาหารปักษ์ใต้นะเจ้าใครหูว่ามันลำจะได้กันลองมาจิ้มเขาเนอะนะเจ้าวันนี้น้องจินดามาจิ้มเพื่อ อยู่ตี้ อู้ซื่อๆอยู่ข้างไวท์เฮาส์นะเจ้า อยู่ติดกับร้านไวท์เฮาส์เลยหรือว่าเฮือนโบราณก๋วยเตี๋ยวเฮือนโบราณนะเจ้าไปไปจะเป็นติดนะเติ้นวนใหญ่ๆเลยก๋วยเตี๋ยวเฮือนโบราณตั้งไม้ปุ้นเพิกปุ้นก็จะมีห้องแอร์ใครมาชอบ ฮ้อนๆตักแดดกาอย่างตั้งนอกเนี่ยเจ้าตั้งบนก็จะมีห้องแอร์ห้องรับรองห้องประชุมนะเจ้า ขอจิ้มอย่าง ทอดมันปลากายขออนุญาตเด้อมือเนี่ยเนาะเป็นน้ำแล้วดีบ่ปะจ้อนบ่ชอบอย่างสักอย่างอะเนาะ เฮามันบ้านๆอยู่แล้ว ทอดมันปลากาย อืมลำเนอะบ่เผ็ด บ่สู้บ่ซ่า ล้ำไปบ่คิวขึ้นหูดังไปยังเฮาไปกินอาหาร รสชาติพวกเขาไม่ได้ปานกลาง คนบ่มักเผ็ดแต่กินได้นะเจ้าเหมาะนะเจ้า ลำกู้อย่างเลยรับรองรับประกันจะได้กับเจิญมาลองกินลองจิ้มกันเนอะณัฐการอาหารปักษ์ใต้เจ้า